มาแล้วจ้า
เอาแล้วครับเที่ยวที่สามลงมาตามดูว่าใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาทีนี้ว่าเรือนี้ที่เป็นธรรมดาก็มีน้ำว่าพอไปยินนาวาพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำหรือว่าตอนนี้ถิ่นน้ำท่วมซะแล้วพี่น้องเลยวันนี้เจอใครไม่เจอดันมาเจอกับหงฟ้ามหาราชสิบเอ็ดสนามแปดแชมป์พี่น้องจากบ้านดงแดงพี่น้องจากศรีสะเกษ นะครับ พรพิชิตนาวานั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดง เป็นเรือที่เดินทางมาจากวัดสว่างอัมพวันครับบ้านสว่างอำเภอภูดินตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับโดยมี คุณศิริพงษ์เรือสมบูรณ์เป็นผู้จัดการเรือ นะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านพระครูวิชิตธรรมโชติพระเดชพระคุณเจ้าหรือท่านพระครูสว่างให้ความเมตตาในการดูแลมาตลอด นะครับเรือลำนี้ผ่านการตกแต่งโดยช่างออดหนองดินแดงเป็นคนตกแต่งทำเรือครับได้รองแชมป์ระดับที่สามกับพี่น้องเอ๋ย
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาแล้วครับเที่ยวที่สามลงมาตามดูว่าใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาทีนี้ว่าเรือนี้ที่เป็นธรรมดาก็มีน้ำว่าพอไปยินนาวาพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำหรือว่าตอนนี้ถิ่นน้ำท่วมซะแล้วพี่น้องเลยวันนี้เจอใครไม่เจอดันมาเจอกับหงฟ้ามหาราชสิบเอ็ดสนามแปดแชมป์พี่น้องจากบ้านดงแดงพี่น้องจากบ้านดงแดงจากอำเภอลาศรีสไลจังหวัดศรีสะเกษใส่กันมาอยู่ที่ว่าเปิดผายหงายมือใส่กันมาโยงยาวสาวดีปวดไปตีชากระชากแหลงแสงมาพอไปชิดนั้นแดงพอไปชิดนั้นแดงหงฟ้านั้นน้ำเงินนะจ๊ะอย่าหลงอย่าไหลอย่าเผลอใจไฟปองพอไปกินนาวาเริ่มตีมาแล้ว
เอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูครับกาฬสินธุ์กับศรีสะเกษใส่กันแต่ระเบิดเถิดเทิงเลยขณะนี้หัวโตหัวท้ายต่อไปท้ายต่อไปมาดูสิว่าจะออกแดงหรือน้ำเงินคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
เรียกว่ามาละเวยมาละวะมาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระโดนกระเด็นกระสานสานเสก็ฟังปอนพิชิตนาวาร่องน้ำสีแดงเริ่มตะแคงเสมอเริ่มตะแคงเสมอแต่ที่แน่ๆตอนนี้ว่ายังไงหงฟ้าหงฟ้าไปก่อนละเว้ย
เอาละครับพี่น้องจับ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 ตาดูเป็นมันร้อยห้าสิบนัดจะเข้าสู่เส้นจะเป็นตามดูที่ผลวิชิตนาวาบอกว่าโอ้โหหงฟ้าแล้วของท่านใหญ่อำนวยวันนี้ใหญ่อำนวยหัวใจเต้นตุ๊บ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 แล้วพอด้วยชิดบีบนี่เข้ามากี่มากดใส่เกียร์ห้าเปิดหกสูบติดเทอร์โบเร็วจะค่อยๆแล้วหงมาละหงฟ้าจะหนีไปไหนผลวิชิตบีบเข้ามาหน่อยแผนวิชิตบีบเข้ามาหน่อยบีบเข้ามาใส่เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยเว้ยตอนนี้มาดูซิว่าหงฟ้ามหาราชแชมป์เก่ามาปีที่แล้วพยายามฉีกตัวหนีออกมาประมาณแปดสิบเมตรพยายามฉีกดูว่าไหมจะไปตลอดปลอดภัยหรือไม่เมื่อดูจะพรไปคิดนาวาพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ที่นั้นพยายามไล่ตะคุบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยราวีไม่ยอมเวลาแล้วเรือทั้งสองลำพยายามปล่อยให้เรือไหล ไหล ไหล และสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่สามระหว่างพรพิชิตนาวาครับร่องน้ำแดงพบกับเรือหงฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับได้แก่เรือหงฟ้า มหาราชเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมสู้กันยิบตาทีเดียว มาดูเที่ยวที่สี่กันบ้าง เที่ยวที่สี่นั้นเป็นหน้าที่ของเรือในสายบีเช่นเคย สาม บี นั้นสาวสวยเมืองวารินร่องน้ำสีแดง เจอ สี่ บี ครับเป็นหน้าที่ของพรปู่ศรีอ่อนครับอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับเที่ยวนี้ แชมป์ เก่า เมื่อปีห้าเก้า และก็ปีหกหนึ่ง ไม่บอกก็รู้เมื่อเห็นหน้า คุณพี่จรินโกนจาพี่จ่าของเรา ตอนนี้ว่าพรปอดศรีอ่อนมาแบบเงียบ เงียบ นะครับตอนนี้ยิ้มอยู่ในใจว่าเที่ยวนี้